สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ สงกรานต์ก็ได้จบไปแล้วนะครับผม ผมก็ไม่ได้ไปทั่วนะเพราะว่าคนเล่นเยอะมากครับในซอย ที่ว่าเป็นงานหลักๆก็มียูดีทาว มี หน้าเซ็นทรัลอุดรครับแล้วก็เรือสวงครับตรงเปิดท้ายครับตรงเซ็นเตอร์พอยต์อ่ะ แต่ถนนเล็กๆอ่ะผมไม่ได้เข้าครับผมกลัวน้ำมันเข้าแรมแอร์ตรงกลางเนี่ยตรงเนี้ย เข้ามานี่มีปัญหาแน่ครับเพราะว่าโอ้น้ำเยอะเนาะแล้วก็ไม่อยากเสี่ยง ใช่เพราะระบบไฟฟ้าพวกตรงนี้ระบบไฟฟ้าหมดเลย ตรงหน้าจอพวก ประกับ พวกคันเร่งพวกอันนี้ครับเป็นระบบไฟฟ้าครับ มันมีหลายคันที่มีปัญหาครับก็เลยไม่อยากจะเสี่ยงกับพวกอย่างนี้ครับ ใช่ รถพวกนี้มันเปราะบางครับเปราะบางเรื่องน้ำนะ โคตรเปราะบางอ่ะ รถยนต์เหมือนกันไม่ใช่ว่าแค่มอเตอร์ไซค์ครับ รถยนต์ของ BM โดนน้ำเนี่ยขึ้นมาครึ่งนึงเนี่ยโอ้โหไฟฟ้าเนาะดับเลยแล้ว ใช่มีหลายคันที่โดนครับถ้าน้ำท่วมนี่ห้ามลุยเป็นอันขาดเลย ผมก็ได้ติดกล้องไว้หน้าอกนะมันก็มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับขออภัยด้วย มันมองไม่ชัดจริงแหละก็พอได้แก้อยู่ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันอ้าว นั่นแหละ ช่วงเมื่อกี้ไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมาก40 องศา ไม่ได้ขี่ไปเลยผมขี่รถยนต์น่ะ ร้อนจริงครับ มันไม่ไหวจะถ่ายตอนกลางคืนก็มองไม่ค่อยชัดอีกไม่ค่อยจะถ่ายกลางคืนเท่าไหร่ น้ำมันเตือนอยู่แล้ว เราก็ยังจะไปฟิตเนสเหมือนเดิม ชีวิตกูอยู่กับฟิตเนสนี่แหละแม่ง ถ้าผมไปไหนทำอะไรผมก็จะไปถ่ายให้ทีนี้ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูแม่งตลอดเลยไปไหนยกเว้นไปขี้นะ ไปขี้มันไม่ถ่ายนะ ไปถ่ายขี่รถเล่นกับ V4 อะไรอย่างเงี้ยว่า V4S เดี๋ยววันหน้าผมไปรีวิว V4S ให้ดูครับของพี่ต้น เพิ่งเปลี่ยนท่ออาคาครับ180,000ครับ เอาง่ายๆท่อ200,000แล้ว เอาง่ายๆ ท่อมันแบบ ใส่แบบโอ้ โคตรแพงอะท่อ180,000 200,000 สนุกมากครับบอกเลยแต่ผมมีคนคุมไงแม่งไม่สนุกเพราะอย่างนี้แหละ ล้อฟรีชิบหายเลยหน้าตลาดหนองบัวเป็นทุกคันแหละ ร้อนมากครับร้อนมาก อยากให้ผมทำอะไรก็เมนได้ครับอยากให้ผมทำอะไรเดี๋ยวผมจะไปทำให้ผมก็บางทีก็คิดไม่ออกนะ จักจะไปเห็นยัง <laughs> เดี๋ยวจะรีวิวครับเดี๋ยวหมื่น sub นะจะหมื่น sub ตอนไหนก่อนผมจะ รอบตัดแม่งเลยท่อไฟออกท่อ ตับปัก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 เนี่ย แม่งรถโคตรติด ยังไม่เปิดเทอมนะเนี่ยเพิ่ง summer นะเนี่ยรถติดขนาดนี้ <sighs> ร้อนร้อนร้อน ร้อนมากร้อนมาก วันนี้เพิ่งไปจ่ายค่างวดรถไปแม่งเอ้ยจุกเลยกู เฮ้อ เบิดด่ากินมากๆทุกมือนี่หล่อไม่มีจะแดกครับบอกเลยแม่งอยากหล่อต้องลงทุนหน่อยนะถ้าอยากหล่ออยากขี่เนี่ยแม่งกล้าเป็นหนี้ได้ขี่แน่นอนครับเหมือนที่เขาว่ากันหลายๆหลายๆโพสต์หลายๆเม้นต์เลย แม่ง ไม่กินแต่มาม่าช่วงนี้กูกล้ามไม่มีแล้ว กินไรก็ว่าดีกระดูก ห่างเบิดมาม่า ร้อนร้อนร้อน โอ้หอนอีหลีวะ สุดยอดเลย โอ้สาวหัวแดง บางทีกูก็รำคาญรถตัวเองนะ คนอื่นก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ โอ้คนมองมันจะตีกูอยู่แล้วแต่ละคน กูพยายามจะไม่ขี่ตามก้นรถนะครับ กูอยู่ห่างๆไว้ดีกว่า เดี๋ยวเขาจะว่ากูอีก ทำไมพูดเพราะทำไมพูดไม่เพราะจังเลย <laughs> แม่งเอ้ย เปิดมาแรงๆกลัวคนไม่ได้ยิน แม่งเกียร์ว่างพอดีไป โอ้ มาคือห่อนเหรอวะฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะ ไปฟิตเนสก่อนแป๊บหนึ่ง ห่อนเลยโอเคครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ นี่รอบต่อไป ขอบคุณที่ติดตามครับ แม่งโคตรร้อน ร้อนอย่างเลยวะ โอเคสวัสดีครับ ฟืบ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  โอเคครับผม ตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวนะครับเพิ่งฟิตเนสเสร็จ พอดีว่า ผมลืมเอากระเป๋าเงินมาแม่งเลย ไปยืมน้อง <laughs> แม่งกระเป๋าเงินเอาใส่กระเป๋าไอ้คาดเอวไว้ เสียงอะไรวะ เอาใส่กระเป๋าคาดเอวไว้ทีนี้ก็ลืมเอาใส่กระเป๋าไปไอ้ เป้มาด้วย ว่าจะไปเติมน้ำมันหางเนี่ยไม่ได้เติมจำ เราก็จะไปร้านข้าวก่อนนะครับ ใช่ <laughs> แม่งเลยโคตรฮา ผมใส่ได้ยืมน้องเขา200แหละเติมกินข้าว100กินข้าว50 บาทแหละเติมมัน100 <laughs> โคตรฮา เดี๋ยวไปกินข้าวกันหน้าสอนอแหละ ว่าใครวะ สวยแท้ โอ้หายดีวะ <laughs> หาขวงเลย เจ็บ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 แป๊วแนวแนว กูรู้โคตรติดเลยว่ะ มาบขสเนี่ย <sighs> กูจะได้เลี้ยวไหมเนี่ย ทำไมเบรกมีเสียงวะ เบรกไงวะ นี่มีเสียงจริงด้วย เอ้า เราจะไปทางห้าแยกกันนะครับ ร้านข้าวอยู่หน้าสอนอ เฮ้ยกูขอผ่าไฟเหลืองหน่อยนะเว้ย แม่ง ล้อปัดล้อปัด ไฟส้มขึ้นเลยอ่ะถนนมันลื่นสี่แยกเนี้ย สี่แยกไทยอีสาน แม่งลืมเงินได้ไงวะ เกือบเป็นกูไปสั่งข้าวกินนะเนี่ยดีนะยังดูกระเป๋าก่อน กระเป๋าพายข้างอ่ะวางอยู่ ตรงนั้นอ่ะ โอ้นี่ครับจะถึงหน้าสอนอแล้วเราก็เลี้ยวไปทางนี้ครับจะเป็นสอนอครับ สถานีตำรวจภูธร มันต้องขี่เบาๆเดี๋ยวตำรวจจับ นี่เบากูแล้วนะ ไม่รู้จะ อะไรกูซะเนาะ แม่งโคตรเท่ กินหน้าเข้าสอนอ นี่ไงครับสอนอตำรวจ เอ้ยน้องมาถึงแล้วบ้างไง ขอบคุณครับ เฮ้ยแค่นั่นตำรวจหรือเปล่า เอ้าไม่ใช่วะ ถึงยังวะ โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวรอน้องมากัน โอ้ <coughs> เติมน้ำมันไหนดีวะโอ้ทำไมไม่กล้าไปทางนี้วะเนี่ย ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วครับเรายืม เงินน้องบอลนะ น้องเขารีบไปละ ยืมมา200กูขี่เข้าสอนอได้ปะเนี่ย เข้าสอนอกันลัดออกไปทางนู้น แล้วขี่แบบสุภาพสุภาพ <laughs> ไปจับผมเด้อ โอ้ขอทำสำนักงานใหม่ตัวเนี่ย เลยลัดออกไปทางนั้นนะครับเพราะว่า เราจะกลัวตำรวจนะ เรากลัวตำรวจนะครับกลัวตำรวจอยู่สี่แยก โอ้ฟืดเฉย เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันสัก100แล้วกันเราไม่มีตังค์ เมื่อกี้ไปกินข้าวครับผมลืมเอาเงินมาใช่ไหม น้องบอล เรียกผมเฉย <laughs> โคตรอะไรแบบ ก็บอกว่าไม่ต้องไม่เป็นไรน้องบอกว่าไม่เป็นไรพี่ ผมเลี้ยงพี่เองเหมือนกันโอ้โคตรดีเลยวะปฏิเสธก็ไม่ได้ ฮาวะเนี่ยอ๋อขอบคุณมากครับ เติมมันสัก100กันพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน แม่ง บ้า ตอนนี้เราจะกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวไปเติมมันก่อน เติมปั๊มไหนดีวะเติม95แล้วกันกูไม่เติมแล้วแก๊สโซฮอล์ เครื่องให้ไหลครับเติมเบนซิน95เติมแก๊สโซฮอล์มันเป็นอืดๆไงไม่รู้ อยู่ บางจากก็ไม่มีนะ บางจากก็ไม่มีปั๊มนะไม่ใช่ไม่มีปั๊มมาหรอกฮางเลยบางจากไม่มีเบนซินมีแต่แก๊ส เดี๋ยวเราไปเติมเชลหรืออะไรดีปะ โอ้เกียร์3ตัวนี่ ห่างเลยลืมเบิ่งเกือบดับแล้วกูนาล่าแท้ ตาดาว โอ้เข้ามาได้แล้วรถตัดหน้า เติมเชลก็ได้วะ เชล เสียว่า95โอ้กูไม่เคยมาเลยเนี่ย อุปกรณ์ชำรุด อันนี้เหรอมั้ง E20 95อยู่ไหนครับ เบนซิน
มีทั้งสองหัวครับ นี่ก็ได้ครับ ตรงสีแดง
สีแดงใช่ไหมครับ อันนี้ ไม่มีใช่ไหมครับ
อันนี้ก็95เหมือนกัน
อ๋อ ไม่เป็นเบนซิน95นะครับ
ตัวนี้เป็นแก๊สครับแก๊สโซฮอล์95
เบนซินไม่มีใช่ไหมครับ
เป็นซิตี้
อ๋อ
ส่งตัว
งั้นไม่เป็นไรครับผมเติมนี่ก่อนก็ได้ เอา100ครับ ผมว่ามีเบนซิน โอเค100 บาท ครับพี่
เบนซินน่าจะเป็นปตท
ปตทก็โอ้ใช่ปตท ครับขอบคุณครับ ว่าจะเติมเบนซินมาท่านหามเนี่ย ไม่มี บางจาก แล้วก็ปั๊มเชลไม่มีเบนซิน น่าจะมีปตทเฮ้ยเอ้า เกิดมันสุยด่ากันบ่วะ แล้วคันนี้แหละไม่ตีไฟเลี้ยวมั้งเนี่ย ว่าจะเติมเบนซินเท่ๆซะหน่อย เพราะว่าเบนซินนะครับมันดีต่อเครื่องครับเบนซิน95ดีต่อเครื่องด้วยปกติผมก็เติมแก๊สแหละมันเป็นอึกอักอักอักเอ้ไม่รู้อ่ะ มันเหมือนแบบปล่อยออกไม่เต็มร้อยอะครับมันยังแบบคาๆอยู่ไงครับมันเป็นแก๊สเนาะ โอเคครับก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยถ้าชอบนะครับ น่าจะชอบกันแหละกูพูดแม่ขนาดนี้นะชอบหน่อยเถอะ เดี๋ยว10,000 sub จะรอบตัดไฟออกท่อเลย โอเคครับเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้า แล้วขี่รถกลับบ้านก่อน ร้อนขาแล้วเนี่ยนะ